สลามทุกคนนะครับ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ป.2 ข้อ 11 วินัยเลี้ยงปลาหางนกยูงไว้ 129 ตัว ข้อใดถูกต้อง วินัยเลี้ยงปลาหางนกยูงไว้ 129 ตัว ข้อใดถูกต้อง ก หากวินัยซื้อปลาหางนกยูงมาเพิ่มอีก 150 ตัว วินัยจะมีปลาหางนกยูง 270 ตัวพอดี ซื้อมาเพิ่มนะครับ 150 ตัวนะครับ เดิมมีอยู่ 129 ซื้อมาเพิ่มนะครับ ก็ต้องนำมาบวก ปรากฏว่าเมื่อเรานำมาบวกกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 279 ซึ่งโจทย์ให้มา 270 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อกไม่ถูกต้องนะครับ ข้อข หากวินัยให้ปลาหางนกยูงแก่เพื่อนไป 30 ตัว วินัยจะเหลือปลาหางนกยูง 99 ตัว หากให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อน เดิมมีอยู่ 129 นะครับ ให้เพื่อนนะแสดงว่าลบนะครับ อีก 30 ก็จะเหลือ 99 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะครับ เราลองมาดูข้อคอนะครับ หากปลาหางนกยูงของวินัยตายไป 27 ตัว วินัยจะเหลือปลาหางนกยูง 100 ตัว เดิมมี 129 ตายไปครับ ต้องลบออก ตายไป 27 ตัว จะเหลือจริงคือ ก็จะเหลือ 102 ตัวนะครับ ไม่ใช่ 100 นะครับข้อนี้ผิด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอนะครับ ข้อ 11 แม่เก็บมะม่วงได้ 485 ผล ข้อใดถูกต้อง แม่เก็บมะม่วงได้ 485 ผล ข้อใดถูกต้อง ก็หากแม่ขายให้พ่อค้าไป 285 ผล แม่จะเหลือมะม่วง 150 ผล เดิมมีอยู่ 485 ขายให้นะครับ แสดงว่าต้องนำมาลบนะครับ ก็ลบกันตามปกตินะครับ เหลือจริงๆคือเหลือ 200 นะครับ ไม่ใช่ 150 นะครับ ข้อกไม่ใช่ ข้อขอ หากแม่แบ่งให้เพื่อนบ้านครึ่งหนึ่งของมะม่วงที่มี แม่จะเหลือมะม่วง 142 ผล แบ่งให้เพื่อนบ้านครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาหาว่าครึ่งหนึ่งของ 485คือเท่าไหร่ครับ แบ่งเป็น2ครับก็จะเหลือ นี่ครับก็จะเหลือ 242.5 นะครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ข้อคอหากแม่ไปเก็บมะม่วง แล้วได้มาอีก170ผล แม่จะมีมะม่วงทั้งหมด655ผล เก็บมะม่วงมาเพิ่มนะครับแสดงว่าต้องนำมาบวก เดิมมีอยู่485ครับก็ต้องนำมาบวก ปรากฏว่าเมื่อเรานำมาบวกครับก็จะได้ มีค่าเท่ากับ655ผลนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ค ข้อ 13 ข้อใดเป็นเครื่องมือวัดที่มีหน่วยวัดไม่ได้มาตรฐานทั้งหมด ข้อใดเป็นเครื่องมือวัดที่มีหน่วยวัดไม่ได้มาตรฐานทั้งหมดนะครับไม่ได้มาตรฐานนะครับโจทย์ถามหา ข้อก คือ ไม่ได้มาตรฐานนะศอก ไม่ใช่ ไม้บรรทัดใช่นะครับ ข้อขอ วา ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับไม่ได้มาตรฐานไม่สามารถนำไปอ้างอิงได้นะครับ9แล้วก็คือ ข้อคอไม้เม็ด ไม้บรรทัดแล้วก็สายวัดตัวซึ่งทั้ง3นี้ก็ได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้น หน่วยวัดที่ไม่ได้มาตรฐานทั้งหมดคือตรงกับข้อ ขอนะครับ ข้อ 14นิดเตี้ยกว่าน้อยแต่สูงกว่าหน่อยใครเตี้ยที่สุด นิดเตี้ยกว่าน้อย แต่สูงกว่าหน่อยใครเตี้ยที่สุด เริ่มจากนิดนะครับวงกลมนี้คือวงกลมนิดนะครับ เตี้ยกว่าน้อยเตี้ยกว่าน้อยแสดงว่าน้อย สูงกว่านะครับ แต่สูงกว่าหน่อย นะครับแต่สูงกว่าหน่อย นะครับแต่สูงกว่าหน่อยแสดงว่านิดสูงกว่า หน่อย ใครเตี้ยที่สุดเราจะเห็นว่าคนที่เตี้ยที่สุดคือ หน่อยนะครับ ข้อ 15 ถ้าต้องการวัดความสูง ของตู้เสื้อผ้า ควรใช้เครื่องมือวัดชนิดใด ถ้าต้องการวัดความสูงของตู้เสื้อผ้า ควรใช้เครื่องมือวัดชนิดใด ข้อกตลับเมตร ข้อขอไม้บรรทัด ข้อคอ สายวัดตัว ความสูงของตู้เสื้อผ้านะครับ ใช้เครื่องมือวัดคือ ตลับเมตรนะครับ ไม้บรรทัดก็คงไม่เหมาะนะครับแล้วก็สายวัดตัวก็คงไม่เหมาะ ข้อ 16 เชือกยาว 2 เมตรมีความยาวเท่ากับข้อใด เชือกยาว 2 เมตรมีความยาวเท่ากับข้อใด กไม้ไผ่ ยาว 100 เซนติเมตร ขอ ผ้ายาว 200 เซนติเมตร ข้อคอ สายยางยาว 250 เซนติเมตร 1 เมตรครับ จะเท่ากับ 100 ซม.นะครับหรือว่า 100 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อ 2 เมตรนะครับก็จะเท่ากับ 200 เซนติเมตรนะครับคำตอบก็จะเท่ากับ เชือกยาว 2 เมตรเท่ากับผ้ายาว 200 เซนติเมตร ข้อ 17 ข้าวสาร 1 กระสอบควรใช้เครื่องชั่งในข้อใด ข้าวสาร 1 กระสอบควรใช้เครื่องชั่งในข้อใด นะครับเราก็ต้องรู้นะครับว่าเครื่องชั่ง แต่ละประเภทเนี่ยใช้สำหรับชั่งอะไรนะครับข้อกเครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อน นะครับ ข้อขอเครื่องชั่ง2แขนข้อคอเครื่องชั่งสปริงนะครับ เครื่องชั่งสปริงนะครับทุกคนจะรู้จัก เครื่องชั่ง2แขนก็ จะเหมาะกับน้ำหนักเบานะครับเพราะฉะนั้นขอกับคอ จะเหมาะกับวัตถุนะครับที่มีน้ำหนักเบาเพราะฉะนั้นข้าวสาร1กระสอบนะก็จะใช้เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนนะครับ ข้อ 18 ชั่งเงาะ1ถุงบนเครื่องชั่งสปริง เข็มชี้อยู่ระหว่างตัวเลข2และ3ข้อใดถูกต้อง ชั่งเงาะ1ถุง บนเครื่องชั่งสปริง เข็มชี้อยู่ระหว่างตัวเลข2และ3ข้อใดถูกต้อง ข้อก เงาะ1ถุงหนักน้อยกว่า2กิโล ซึ่งไม่ใช่นะครับน้อยกว่า โจทย์ให้มาคืออยู่ระหว่างนะครับ2กับ3ข้อขอเงาะ1ถุงหนักมากกว่า3นี่คือหนักมากกว่านะครับซึ่ง โจทย์ที่เราต้องการคือระหว่างนะครับไม่ใช่ข้อคอ เงาะ1ถุงหนักมากกว่า2กิโลกรัม แต่น้อยกว่า3กิโลกรัม นี้ก็จะเป็นการคาดเดานะครับว่าถ้าเกิดว่าเข็มชี้อยู่ระหว่างตัวเลข2และตัวเลข3เราก็จะพอจะคาดคะเนนะครับได้ว่า เงาะ1ถุงหนักมากกว่า2กิโลกรัมแต่น้อยกว่า3กิโลกรัม ข้อนี้จึงถูกต้องนะครับ ข้อ 19 ข้อใดมีน้ำหนักเท่ากันทั้งหมด ข้อใดมีน้ำหนักเท่ากันทั้งหมด ข้อก3กิโลกรัม 3 ขีด 3,000 กรัม ข้อขอ 4 กิโลกรัม 40 ขีด 400 กรัม ข้อคอ 5 กิโลกรัม 50 ขีด 5,000 กรัม เราก็ต้องรู้ว่า 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด ในขณะเดียวกัน 1 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 1,000 กรัม ลองมาพิจารณาข้อกอนับ 3 กิโลกรัม 3 ขีด นี่ไม่ใช่นะครับ 3,000 กรัม นี่ก็ใช่นะครับ มันเท่ากัน ข้อกอผิดนะครับ ข้อขอ 4 กิโลกรัม นะครับ ถูกต้อง 40 ขีด ถูกต้องนะครับ แต่ตรงมาผิดตรง 400 กรัม ข้อคอ 5 กิโลกรัม 50 ขีด ใช่ไหมครับ 5 กิโลกรัม 50 ขีด ถูกต้องนะครับ ข้อคอ 5,000 กรัม 5 กิโลกรัม เท่ากับ 5,000 กรัม ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อที่มีน้ำหนักเท่ากันทั้งหมดคือ ข้อคอนะครับ 5 กิโลกรัม 50 ขีด และก็ 5,000 กรัม ข้อ 20 เนื้อวัวหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด เนื้อไก่หนัก 1 กิโลกรัม 8 ขีด ข้อใดถูกต้อง เนื้อวัวหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด เนื้อไก่หนัก 1 กิโลกรัม 8 ขีด ข้อใดถูกต้อง ข้อกอ เนื้อวัวหนักกว่าเนื้อไก่ นะครับ 1 กิโล 3 ขีด ข้อกอผิดนะครับ เนื้อวัวก็ต้อง เบากว่านะครับ ข้อขอ เนื้อไก่หนักกว่า นะครับ เนื้อวัว เนื้อไก่ 1 กิโล 8 ขีด เนื้อวัว 1 กิโล 3 ขีดนะครับ ถูกต้อง ข้อคอ เนื้อวัวหนักเท่ากับเนื้อไก่นะครับ ไม่ใช่ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ขอนะครับ